สาย contentcreator ต้องชอบสิ่งนี้ Momento.fm ใช้ AI เลือกช็อตเด็ดในวิดีโอยาวๆ และกลายเป็น TikTok Reel ได้ภายใน 3 คลิก ในวิดีโอนี้มีอยู่ 3 คนคือผมหม่ำนะครับ CEO ของผมนะครับ แล้วก็พี่พิธีกรนะครับ วิธีการใช้งานเจ้า Momento ก็คือกดเข้ามาถึงกด add วิดีโอเราจะเอาวิดีโอในเครื่องของเราโยนเข้าไปเลยก็ได้นะครับ หรือ import มาจาก YouTube ก็ได้ พอกด import มาจาก YouTube เสร็จ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันก็จะขึ้นแคปชั่นแบบอัตโนมัติ มันขึ้นแคปชั่นในจังหวะที่เราพูดด้วยเนาะ เป็นเหมือนเทรนด์ใหม่ๆเลยทำให้คนดูรู้สึกว่ามันไฮไลท์แล้วน่าสนใจมากขึ้นไปดูกันครับ
รู้สึกว่าปัจจุบันด้วยหลาย ๆ อย่างสภาพแวดล้อม
เห็นไหมแล้วมันใส่อีโมจิให้ด้วยในคำที่มันรู้ว่าความหมายมันคืออะไร ชอบคลิปนี้มากครับ ผมกด continue editor นะครับ เข้ามาแล้วยังไงต่อเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมี title ให้เราสามารถไปแก้ท่าของ title ตาม CI ของบริษัทของเราได้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือการ speech to text ของมันในภาษาไทยค่อนข้างแม่นมากๆเลยเนาะมีแต่ผมและชื่อหม่ำเนี่ยแหละที่มันผิดนิดนึงนะครับ ยังไม่จบไฮไลท์หลักๆของเขาอยู่ข้างบนนี้ครับเขามี magic อยู่ 4 อย่าง เวทมนต์4อย่างของเขาคือ Magic Frame นะครับ ไปดู Magic Frame มันก่อน ตอนนี้ภาพที่เขาทำคือเป็นภาพแนวนอนเลยเนาะเอาคลิป YouTube มาเนี่ยแหละแล้วตัดเป็นแนวนอนแล้วก็ขึ้นแคปชั่นให้ แต่เราอยากให้มันซูมหน้าถึงคนที่พูด ซูมหาผม ซูมหาเพื่อนผม หรือซูมหาพิธีกรตอนที่เขาพูดในช็อตแต่ละช็อตเนาะ รอสักพักนะครับ Magic Frame เสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เรารู้สึกว่าปัจจุบันด้วย
ทั้งคุณหม่ำคุณแม็กคุณเป็นเป็ดไหมครับ
อันนี้ตอบโดยที่ไม่ต้องคิดสำหรับตัวผมเองนะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นเป็ดมากๆ เพราะว่าถ้าให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแบบ
ซีนนี้ไม่ตรง วิธีการแก้ของเขาง่ายมากเป็นวิธีการตัดต่อในยุคถัดไปเนาะคือการตัดต่อจากซับไตเติลยังไงนะครับยังไง ผมทำนี้นะครับ คุณทั้งสองคนเราเลือกว่า Camera Frame นะครับตอนนี้มันจะฉายภาพใหญ่อยู่ เราสามารถ zoom in ได้เอาแค่นี้พอ บางช็อตที่มันไม่แม่นเราก็สามารถทำอย่างนี้เพิ่มเติมได้ นอกจากนี้ magic อื่นๆของเขานะครับ Magic Cut มันจะตัดคำบางคำหรือตัดช่วงที่เราเงียบๆเออเอออะไรพวกนี้ออกไปได้เนาะ Magic Emoji ก็คือใส่อีโมจิเพิ่มเติมไปมากขึ้นระหว่างคำแต่ละคำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ Magic Media มันสามารถ add media บางอย่างลงไปได้ ผมยังไม่เคยใช้นะครับ ความที่ผมชอบมาก ๆ คือมันใส่ฟอนต์ได้แพลตฟอร์มตัวอื่นที่ test มาทั้งหมดยังไม่เคยใส่ฟอนต์ไทยได้เลย มันมีฟอนต์พร้อมมีฟอนต์หลาย ๆ อย่างที่ดึงมาจาก Google Font เนาะมัน friendly กับคนดูในประเทศไทย แล้วก็รู้สึกว่านี่มันแบบไม่ได้ไปแบบมั่ว ๆ ใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศ แล้วมันก็ออกมาแบบเออไม่มี taste อะและเสร็จแล้วเราสามารถกดดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้เลย
เมื่อก่อนเกมมันอาจจะเป็นเกมของคนที่เป็นนก หรือคนที่เป็นปลาเนาะ
อืม อืม
แต่เรารู้สึกว่าปัจจุบันคนแบบเป็ดกับอาจจะเป็นที่ต้องการมากกว่าในโลกปัจจุบัน
เห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็นคลิปสั้นที่ดึงดูดได้มากขึ้นใช้เวลาตัดต่อนิดเดียวเอง สรุปสำหรับผมนะครับสำหรับคนที่มี YouTube อยู่แล้ว แล้วถ่ายเป็น long form วิดีโออยู่แล้ว แล้วอยากทำเป็น short form วิดีโอแล้วอยากจะหาไฮไลท์แล้วขี้เกียจหาเอง ไปลองใช้เครื่องมือนี้กันก่อนได้ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ คนมากสำหรับผมมันถอดเสียงภาษาไทยได้ตรงมาก ๆ เลยแก้แค่บางคำเองนะครับถ้าใครอยากลองนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ถ้าจะเอา watermark ออกนะครับ 120 นาทีอัปโหลดคือคลิป original ในการอัปโหลดลงไปเนาะ 14 เหรียญต่อเดือน ถามว่าแพงไหมขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็น 19 เหรียญจะได้อะไร 19 เหรียญก็คือจะได้ AI Writing for Post ได้ด้วย เขาถอดบทความทั้งหมดของเรามาหมดแล้วนะครับ เขาก็แค่ copy บทความนั้นเปลี่ยนไปเป็น title ไปเป็น description ไปเป็น hashtag สำหรับการโพสต์ทำให้การโพสต์ของเราง่ายขึ้น แพลตฟอร์มอย่าง Momento มีเยอะมากในตลาดนะครับ แต่แพลตฟอร์มที่เป็นแบบนี้เราสามารถแปลภาษาไทยได้เป๊ะขนาดนี้แล้วก็มีoption มากมายให้เลือกทั้งสีฟอนต์ให้เลือกขนาดนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยเนาะถ้าใครเป็น contentcreator นะครับไปลองใช้กันดูได้นะครับเขามีเครดิตฟรีให้ลอง ไม่แน่การทำคอนเทนต์ของเราอาจจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยก็ได้